วันนี้นะคะเราสองคนจะมาสลับร่างกันนะคะ
หนึ่งแล้วหนึ่ง เดี๋ยวหนึ่งสองแล้วสองแล้ว เอาเล็ก
เอาเดทุกคนเจอกับโบ๊ทนะวันนี้โบ๊ทมา cast เกมทุกคน สวัสดีค่ะ พบกับ channel Kamsing Family นะคะทุกคน วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะมาสลับร่างกันนะคะทุกคนก็คือว่าเดี๋ยวเบสเนี่ยจะใช้ชีวิตเป็นโบ๊ทแล้วโบ๊ทใช้ชีวิตเป็นเบสนะคะ ซึ่งชีวิตเป็นโบ๊ทก็คือมีอะไรเตะบอลเล่นเกมเตะบอลเล่นเกม ชีวิตเป็นเบสก็คือทำอะไรวะเบสทำอะไรวะเบสทำเยอะมากเลยนะ
ถ่ายรูป
เออถ่ายรูปเล่นเดินช้อปปิ้งจริงๆเบสตัดคลิปด้วยนะจริงๆโบ๊ทต้องตัดคลิปด้วยนะรู้ป่ะ <laughs> โอเคค่ะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเริ่มภารกิจวันนี้นะคะทุกคนนี่เบสซื้อโทรศัพท์มาใหม่ค่ะ สีแบบสวยเข้ากับเสื้อมากนะคะนั่นก็คือ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง และ เอ ห้าสิบสอง ห้าจี ค่ะสมาร์ทโฟนกันน้ำได้มาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด ค่ะทุกคนและมี Super เอ ไอ Camera Pro Plus นะคะทุกคนกล้องครบจบในเครื่องเดียวบอกเลยว่าสายทำคอนเทนต์เนี่ยคือต้องมีเพราะว่าตอบโจทย์ด้วยฟีเจอร์กล้องที่ครบจบในเครื่องเดียวนะคะด้วยคุณภาพและเสถียรภาพสูงสุดบอกเลยว่าในราคาแค่หลักหมื่นต้นๆเองค่ะทุกคนโอเคค่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มทำคอนเทนต์วันนี้เบสยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะทุกคนเราต้องกินข้าวก่อนนะคะโอเคไหมโบ๊ท
โอเค
เราต้องกินข้าวกล่องเพราะว่าเมื่อคืนกินข้าวบนดาดฟ้ามาเยอะแล้ว
ไม่อยากกินด้วยอ่ะไม่อยากกินด้วย
เหมือนแบบว่ากินหรูแล้วก็มาใช้ชีวิตแบบโอ๊ยของเบส ดู น้ำมันหกอุ้ย แล้วโดนโทรศัพท์ด้วย อุ้ยแต่ไม่เป็นไรเพราะโทรศัพท์เบสกันน้ำ
มันคืออุบัติเหตุ
ใช่โอ้ยแกต้องเก็บ เก็บเลยโบ๊ทโอ๊ยโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเบสขอเก็บโต๊ะก่อนนะแล้วเดี๋ยวเบสจะพาโบ๊ทเนี่ยไปถ่ายรูปเล่นก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยสลับร่างกันนะคะทุกคนโอเคไปเก็บโต๊ะดิภู
เก็บเองสิ
ยังไม่ได้กินข้าวอะไรเนี่ย
ไปถ่ายรูปก่อน
โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายรูปกันนะคะเพราะเขาบอกว่ากล้องเนี่ยครบจบในเครื่องเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวโบ๊ทถ่ายให้เบสนะ
ได้ไม่ว่าจะถ่ายรูปแนวไหนแบบไหนนะคะก็มีหมวดให้เลือกแบบหลากหลายครบทุกแนวนะคะทุกคนแล้วก็สามารถถ่ายเป็นในชีวิตประจำวันได้แล้วก็สามารถทำคอนเทนต์ไปด้วยถ่ายไปด้วยได้นะจ๊ะ
อันน่ะอัน
เออเอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
ละ
เกลียดฟันอะ ต่อมานะคะก็จะมี single take นะคะเราก็เลือกไปที่หมวกซิงหมวกเราก็เลือกไปที่หมวด single take นะคะเดี๋ยวแกลองไปเล่นอันนั้นดิ
อ่า
เออ ยิ้มยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆจะได้รูปสวยๆยิ้มเยอะๆเออโอ้โห
เปลี่ยนท่าด้วย
ท่าอะไรของมันวะเนี่ย นี่ไงเขาจะมีเนี่ยเขาจะขึ้นเลย single take มีทั้งหมดเจ็ด แปด take คือก็จะมีเป็นภาพแล้วก็มีวิดีโอ แล้วก็มีภาพมีภาพมีภาพเห็นไหมเราก็คือแบบว่ากดครั้งเดียวได้ทั้งรูปทั้งวิดีโอแล้วก็เป็นเคลื่อนไหวสำหรับสาวๆคนไหนเคยไหมที่แบบว่าเดินเดินอยู่แล้วแบบว่าต้องการให้เคลื่อนไหวแบบเผลอๆอ่ะอันนี้ทำได้ไม่ต้องเผลอไม่ต้องแกล้งเผลอเผลอจริงได้เลยทำได้และเรานะคะก็สามารถถ่ายรูปและวิดีโอในชีวิตประจำวันแบบมุมมองที่แตกต่างกันนะคะโดยใช้ฟีเจอร์ไฮไลท์นะคะทุกคนก็จะประกอบไปด้วย โอ ไอ เอส กันสั่นนะคะซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเบสจะไปลองให้ทุกคนดูตอนที่เบสอะเป็นโบ๊ทแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปแปลงร่างก่อนนะ ไป
เราจะเอาเสื้อห้องพี่เบสกัน จริงๆก่อนที่เรายังไม่ได้ถ่ายนะฮะมันเป็นเสื้อโบ๊ทแล้วโบ๊ทเอาไปแขวนที่ ตู้พี่เบส เสื้อมันสมจริงไง แต่ตัดออกนะบอกเลย
อ่ะแล้ววันนี้ไปทำอะไรบ้าง
วันนี้ก็จะไป ห้างครับช้อปปิ้ง กินโกโก้ถ่ายรูปชิวๆจริงๆไม่อยากถ่ายว่าไม่ค่อยชอบถ่ายรูป
โอ้
เราจะหยิบรองเท้าพี่เบสมาใส่ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านกาแฟ ก็จะมากินโกโก้แล้วก็มาถ่ายรูปลงไอจีเหมือนพี่เบสนะครับ ก็แบบดังเกินอะครับ ที่
เอ้
ที่ที่แบบแคชเชียร์เขารู้จักผมเลยอะ
ย นี่
ก็แบบดังเกินเลย
โอ้โห
โคตรสวย
โอ้ยมีเราไม่
หล่อเกินอะไรอย่างเงี้ย
คนมันหล่ออยู่แล้วนี่
ใช่ใช่พูดถูกพูดถูกยิ่งพูดยิ่งถูก ครับผมทุกคนก็วันนี้ก็จะมา ซื้อเสื้อผ้ากันต่อนะครับแต่เป็นเสื้อผ้าบุญนะ แต่พี่เบียร์เขาก็ชอบซื้อเสื้อผ้า บุญก็เลยจะมาจัด อันนี้อันนี้ของผู้หญิงของผู้ชาย
นะนะ
คอนเสิร์ตมันใส่รวมปะ
ใช่รวมใส่ได้หมด
ครับก็เราก็ได้รองเท้าไปที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูเสื้อกันนะครับแล้วเราก็จะเปลี่ยนทั้งเสื้อด้วยนะครับผม เล็งแล้วหนึ่ง
เล็งแล้วไหน
เล็งแล้วหนึ่ง ยับ หนึ่งสองแล้วสองแล้ว
พอแล้วมั้งน่ะ
สองร้อยห้าห้าร้อยแล้ว ทหาร ทหารบก เอา แต่ว่ามันไม่ชอบอะพี่ ครับ
รับเป็นสามรายการนะคะ
ครับผม ไม่ได้จ่ายนะครับพวกเราจ่ายกันเองนะครับ ซัมซุงใช่เออซัมซุงเออถ่ายรูปสวยจริง ก็ตอนนี้พี่เบสก็ไปแสดงหนังนะครับ ก็เลย เป็นลานดีงามนะครับที่ จะมาถ่ายคลิปสลับร่าง ซึ่งซื้ออันนี้เสร็จแล้วโบก็จะกลับเพราะว่าเงินโบไม่พอแล้วนะครับ ไปเจอกันที่บ้านนะครับผมเดี๋ยวปิดคลิปที่บ้านนะครับผมตอนนี้ก็
โอเคค่ะทุกคนก็นี่โบ๊ทนะครับนี่โบ๊ทเองนะครับโบ๊ทคำสิงห์นะครับก็เดี๋ยวเราจะซ้อมบอลนะครับผม เราก็จะเริ่มจากการใส่รองเท้านะครับก่อนลงสนามนะครับเบสกับโบ๊ทอะไซส์รองเท้าเท่ากันแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวน่าจะปีหน้าโบ๊ทก็อาจจะแซงเบสแล้วแหละ ชื่อโบ๊ท พี่ชื่อโบ๊ทคำสิงห์ ไม่ได้ชื่อเบสชื่อโบ๊ทคำสิงห์ เนี่ยพี่ชื่อโบ๊ทใครชื่อเบสอะไม่มี พี่บอกว่าพี่ชื่อโบ๊ทน้องก็จะให้พี่ชื่อเบสเบสนั่นคือพี่สาวพี่
พี่มาเตะบอลเหรอ
ใช่
ได้ไหม
ไม่ต้องยั้งมาใส่มันเลยพี่ชื่อโบ๊ท
เอาแรง
หมากัดเจ็บกว่านี้
โอ้โหไกลมาก
ไกลไกลไปเหรอ ขอตั้งหลักก่อน ไม่มีเข้าวะโอ๊ยเอาใหม่เอาใหม่ เราเราเทคได้เราเทคได้เราเทคได้เอาใหม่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  เล่นใหม่เล่นใหม่อ้า พี่กิ๊กเลยเออโดนพร้อมเปล่า
ผมครับ
สไลด์แบบนักฟุตบอล เล่นอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวเบสจะพาทุกคนนะคะไปเดินดูสนามเมืองทองว่าเราไม่ได้มานานแล้วเนี่ยเขามีใครซ้อมบ้างเผื่อเราเจอนักฟุตบอลไป โอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะเบสเข้ามาถึงข้างในเมืองทองแล้วนะคะก็บรรยากาศดีๆแบบนี้เดี๋ยวเบสจะถ่ายรูปลง ไอ จี ซะหน่อยถ่ายรูปให้หน่อยเอาแบบเห็นแค่ขาข้างล่างนิดนึง
โอเค
โอเค
แป๊บหนึ่งนะ พร้อมหันมาสิ
ทำไมมันเป็นไง
มัน นี่ไง
เออว่ะ
มันมีสีหรือมีอะไรปะ ใส่ฟิลเตอร์ได้ปะ
เออใส่ฟิลเตอร์ ใส่ฟิลเตอร์นี่ไงเขาจะมีหมวดอันนี้อยู่เว้ย
อ่ะมา
My Filter อ่ะ คือเราต้องเลือก รูปของเราที่เราชอบเดี๋ยวเลือกรูปของเราใน
อือฮึ
ไอ จี เราก็กดไปที่ My Filter แล้วก็กดบวก แล้วก็เลือกรูปใน ไอ จี ที่ตัวเองชอบมารูปหนึ่งเอารูปไหนดีวะรูปนี้นะ
รูปกลางไหมสีส้มส้มๆหน่อย
โอเครูปนี้ ก็จะได้เป็นโทนสีส้มๆโอเคหลังจากนั้นก็กดบันทึก
อืม เดี๋ยวเราโหลด
บันทึกฟิลเตอร์ โอเคอ่ะลองถ่าย
อ๋อแล้วก็ถ่ายได้เลยเหรอ
เออลองถ่ายอีกทีนึง
อ่ะรอหนึ่งสองสาม ขออีกรูปขออีกรูปหนึ่งสองสามยิ้มค่ะหนึ่งสอง
สวยปัง
สุดปัง ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วอุ้ยนี่ก็ดี อุ้ย ดีอะ
อ่ะคืน
โอเคค่ะทุกคนไป ก็ตอนนี้นะคะโบ๊ทก็ เล่นเกมนะครับ cast เกมกับเพื่อนเดี๋ยวเปิด Free Fire นะครับมาดูมาดูเปิด Free Fire จริง
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมนะครับ หนึ่ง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 กับเพื่อนก่อนใน Free Fire ก็ฉันเป็นเกย์อยู่เดี๋ยวฉันเล่นให้ หนึ่งหนึ่งกับเพื่อนใน Free Fire ก่อนโหลดโหลดโหลดก่อนแป๊บนึง เหมือนปะ
นี่
เฮ้ยมายังอ่ะเฮ้ย
กดกดอันนี้ให้ดีกว่า
มายังอะไรแล้วมายุ่งอะไรอันนี้ part ของฉัน
ไว้กดนี้ วิว
โอ้ย
เอาเดทุกคนเจอกับโบ๊ทนะวันนี้โบ๊ทมา cast เกมทุกคน น้องตกใจกันแบบเฮ้ยเฮ้ยพี่เพชรเหรอพี่เพชร นั่ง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  เออสร้างห้องสร้างห้องนี่มาดิสร้างห้องอะไรวะ เฮ้ย เอายังเอายังเข้าเกมแล้วนะเว้ย เข้าเกมแล้วนะเว้ยสตาร์ทแล้วนะเว้ย น้องคุยกับพี่ป่ะน้อง คุยกับพี่เหรอพี่เล่นไม่เป็นว่ะน้องไปไงวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาพี่เล่นไม่เป็นอ่ะพี่แบกปะเนี่ยเอ้ยน้องแบกพี่ดิเอ้ยน้องแบกพี่ด้วยนะเว้ยพี่เล่นไม่เป็นนะเว้ย โอเคค่ะทุกคนก็เท่านี้แล้วกันนะคะที่เราสลับร่างกันนะคะถ้าอยากให้เราสลับร่างทำอะไรกันนะคะก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะอีกหนึ่งอย่างนะคะที่อยากจะฝากนะคะนั่นก็คือนี่เลยนะคะซัมซุงค่ะทุกคนยังมีรุ่น Galaxy เอ เจ็ดสอง อีกนะคะที่สเปคเทพนะคะแรงสุดๆเหมาะมากสำหรับเกมเมอร์นะคะทุกคนและยังมี Galaxy เอ สามสอง นะคะทุกคนที่หน้าจอมีสีสวยลื่นไหลไม่มีสะดุดนะคะทุกคนราคาไม่ถึงหมื่นนะทุกคนอยากให้ทุกคนนะคะไปลองจับเครื่องจริงนะคะแล้วก็ทดลองกล้องนะคะได้ที่ Samsung Experience Store นะคะทุกคนมีให้ลองครบทั้งสามรุ่นนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นรุ่น Galaxy เอ สามสอง Galaxy เอ ห้าสอง Galaxy เอ เจ็ดสอง นะคะทุกคนก็อย่าลืมนะคะก็ สวยๆ เก๋ๆนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ได้รูปลง ไอ จี แล้วนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็ได้สลับร่างกันเรียบร้อยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เบสด้วยนะคะทุกคนโอเค ลาไปก่อน เฮ้ยยังอยู่ปะน้อง จมน้ำแล้วว่ะ เล่นเกมอะไรอ่ะ โอเคบ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าโบ๊ทมาเล่นต่อดิมาเล่นต่อ